แต่ร้านมันไม่สวยท่านแหละไม่อยากให้คนถ่าย
เย้ จะเอาสวยแค่ไหนอีเนาะ
มันไม่ทันสมัยคือยัง อยู่เซฟวัน
ว้า
<laughs>
อันนั้นของเขาตลาดใหญ่
เออฉันเห็นเขางามฉันก็ลืมถ่ายรูปมาดูว่าเขาทำแบบไหนยังวะ
ของเรา ใช่ไหม
เขาทำเตาแบบไหนก็เลยไม่ได้มองเขา
ก็แบบกันนี่แหละครับ
อันนั้นเขาเน้นรูป
ใช่ใช่ครับอ๋อ
เขาดูน่ากินเด้เขาเน้น
อ๋อที่ใส่รูปการ์ตูนด้วยอย่างงี้นะ
บอหมายถึงว่าร้านเขาแต่ง
แต่งให้มัน
อ๋อครับ
ดูน่าสะอาดน่าซื้ออะไรเงี้ยนะเขาจะให้ใส่หมวกใส่อะไร
ครับ
ตามถูกเฉพาะตลาดเขากำหนด
แล้วเขา ฉันก็ลืมดูว่าเขาทำยังไงของฉันนี่เดี๋ยวล่มมาก็บ่ได้ฉันเอาผ้ายัดสมุน ลมมันพัดแก๊ส
ใช่ใช่
ต้องทายใส่ร่วมมันจะน่ากินหน่อย
ครับ
อันนี้มันใส่หวานได้อันนี้ถ้าใส่ร่วมมันมีไข่ฮอทดอกหมูสับปูอัดมันจะน่ากินหน่อย
อ๋อ ไม่เป็นไรแบบนี้แหละ
คนไม่ค่อยกินข้าว มันไม่สวย
ไส้หวานเนาะเนี่ยเนาะ
ครับมีไส้หวาน
จ้ะ ไม่สวยแต่มันก็อร่อยนะคะ
ใช่
<laughs> ถ้าทำโรงทานนี่ไม่ทันเลยนะ
<laughs> นะครับ
<laughs> ผุดไปเนาะโรงทานอะไรมันก็ไม่ทันดอก
ใช่ใช่ อันนี้เป็นไส้หวานนะครับ
จ้ะ
ขนมโตเกียว
ถ้ารวมนะขายดี
เกียว
รวมก็ขายดีมีไข่ฮอทดอก
ขายดีดีเนี่ย พิกัดอยู่ไหนนะตลาดนัด
ลำทะเมนชัย
คลองถมทุกวันพุธ อำเภอลำทะเมนชัยนะครับ มาโหลดมาอุดหนุนไหมครับ
อร่อยที่สุดในลำทะเมนชัย
ใช่
วงเล็บ เพราะมีร้านเดียว
<laughs> อร่อยอร่อย
ไม่อร่อยก็รับคืน
วันพฤหัสขายที่ไหนครับเนี่ย
คือฮัทไม่ได้ขายจ้ะเขาไปขายกันอยู่เมืองยางมีเมือง
ไม่ได้ขาย
ลำ
อ๋อ
ยางมีชุมพวงมีทางพาด
ทะเมนชัยมีเฉพาะ วันอาทิตย์วันอังคาร
แต่ฉันน่ะไม่ได้ไป
อ๋อแต่บ่
แล้วก็วันพุธ
ไม่ขาดคือว่าไปที่ข้าง่ายของ
แล้วก็วันศุกร์
ยังไม่ได้ไปจ้ะขับรถใหญ่ไม่เป็น
ขายเฉพาะในลำทะเมน
อ๋อครับ
หนูใส่ถุงเดียวเลยไหม
โอ้เบิ่ง ลูกค้าเต็มร้านนะ
ค่ะก็พอขายยินดีกันแล้วได้อร่อยบ่นะ
อร่อย ตามสูตรแล้ว
<laughs> แผนกอร่อยก็อร่อยอย่างเดียว
แผนกกองเชียร์
ค่ะก็แม่ขายดีกันแล้ว
อันนี้ราคา 10 เท่าไหร่นะ10 บาท
10 บาทครับ10
10
แผ่นละ
บาท
บาท
10ค่ะแผ่นละ20ก็มี
ชิ้นละ10 บาทหวานเล็ก ชิ้นละบาท
อันนี้ 1 บาท
จ้ะเฉพาะไส้
หวาน
ว้าวว้าวไส้หวาน
หวานเฉพาะไส้หวาน
ไส้รวมก็จะมีไข่ฮอทดอกหมูสับปูอัด
ไปเรียกพี่จีนมามันเอาไหม
ตกลงนัวหมูอย่างเดียวเอากี่แผ่นนะ
อย่างเดียวแผ่นเดียว
แผ่นเดียว
เธอมาฝั่งนี้ดิไปชนพี่เขา
เดี๋ยวฉันจะลงใส่รวมให้ดูเด้อแผ่นละ 10 บาท
ครับ
เพราะว่ามันลงด้วยกันได้
ผมขอเอาไปลงในเพจไอ้บ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวหน่อยนะครับ
ตามสบายจ้ะแต่ว่า <laughs>
ขอบคุณนะครับ
ยัง
ยังครับ
ยังครับยังเลย
จ้ะยัง
20 บาทเนาะ
20 บาท
ถ้าอยากเห็นคนเยอะต้องวันอาทิตย์วันอังคารเด้อทำไม่ทัน
ไส้หวาน อืมครับ
<laughs> อันนี้มันวันพุธตลาดเล็กเฉยๆ
ใช่
ถ้าตลาดใหญ่มีแต่รอคิว
โอ้วัน อาทิตย์ไปทีแล้วโอ้โหหมด
จ้ะ
ไม่เอาไม่ข้ามมัน
ขายดีเงินหมื่นออกเด้
อืม
ก็ขายดีเงินหมื่น เหมือนออก
ไข่นกกระทา
อ้าวทำไมเงียบเร็วจังเนาะ
ขอบคุณครับ
คนหมดเร็วจังเลย คนถ่ายลองชิมมั่งก็ได้นะคะ จะได้โปรโมทถูก
นี่สั่งไปแล้วเมื่อกี้น้องเกณฑ์สั่งอะไรนะเมื่อกี้
<laughs> สั่งหมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียวเลยเหรอเอาทำไมไม่เอารวมแบบนี้เลยเอ้ยเอาแบบนี้อีกอันหนึ่งนี่แหละอันนี้ทำไว้หรือยังไงครับเนี่ย
<laughs> เออ จ้าทำไว้ทำไว้ถ้าว่างก็ทำไว้
อ๋อ ก็นี่ไง
นี่เอาไหมล่ะ
หนูเอาบัวด้วยไหม เอาด้วยไหมคะ
ใช่เอานี้แผ่นหนึ่งแล้วก็เอาหมูแผ่นหนึ่ง
เ
โอ
ด้วย
อาหมูของเขาแผ่นหนึ่งอยากให้
เค
ลองชิมจะได้โปรโมทถูก
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> ของถูกมีอร่อยอะไรนะของถูกและอร่อยมีอยู่จริงนะ
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
ครับ
อันนี้ใส่ซอสพริกไทยเลยไหมจ๊ะ
ใส่ไหมเกียร
บอกของไอ้
ของนอกผมก็ต้อง
ไม่ใส่
ไม่ใส่เนาะอันรวมก็ไม่ใส่นะ
ใส่ ไอ
หนูซอสมะเขือเทศไหมเนี่ยเอาไหมหมูเอาซอสมะเขือเทศไหมเอาเนาะ
ใช่ครับ เอาไหม เอาครับ
เอาเนาะ
อ๋อ10 บาท
จ้ะไม่มีหรอกที่อื่นมีแต่15 20
อืม
10 บาทไม่ค่อยมีเหลือแล้ว
ของแพง อันนี้ขายเอา
มีอยู่แต่เขาให้น้อยไส้น้อยนะน้อยกว่านี้
ค้า ขายบ้านๆเรา
ร้อนๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จ้ะถ้าร้อนๆจะอร่อยกว่าถ้าเย็นมันจะเหี่ยวหน่อย
นะ
แป้งจะนุ่ม
<laughs> มันจะนิ่มหน่อย
โอเค
งั้นเกณฑ์ที่เอา
จ้า
เดี๋ยวผมจะเอานี่อีกอันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
จ้ะอันนี้อีกอันหนึ่งแยกเนาะ
อันนี้ไม่ต้องใส่ถุง ไม่ต้องใส่ถุงอะไรเลยผมจะกินตอนนี้เลย
จ้ะ จ้ะนี่ใส่นี่ถือเอาเลยจ้ะลองชิมดูอร่อยจริงไหม
อ๋อ
นี่อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้
เอา
ชึบ
ไม่ร้อนเนี่ย
อืม
<laughs> กลัวร้อนกลัวร้อน
กินกันหน้าร้านแบบนี้นะ
<laughs>
กินโชว์
โอ้ยโชว์เลยอายมันมีคนเดินเนาะอยากอายคนตอนคนไม่เยอะ
อืม
ไอ้ลูกค้าไหมอร่อย
อร่อย การันตีเลยใช่ไหม
แซ่บปะ ตอนแซ่บครับนี่ไส้รวมนะ
การันตีแล้วอร่อย
ไส้รวม
จ้ะ ให้รวมแผ่นละยี่ก็มีนะอันนั้นแผ่นละ10
โตเกียว นี่แผ่นละ10 บาท
จ้ะถ้าใครอยากเอายี่พิเศษก็มี
อืม
อือฮึ
<laughs>
อืมแซ่บ
แซ่บ <laughs> แซ่บอยู่แต่เดี๋ยวก็เบื่อ
เป็นของกินเล่นนะครับ
จ้ะต้องกินเล่นกินเบื่อแล้วก็พัก
ขนมหวานใช่ครับ
พักแล้วค่อยกินใหม่ เขาไปกินอยู่บุรีรัมย์เขาก็ยังมาเล่าให้ฟังเลยว่า ไม่อร่อย
อืม
กลับมากินอยู่นี่เหมือนเดิม
ครับ
เห็นอยู่บุรีรัมย์น่ากินเขาไปซื้อเขาบอกไม่อร่อยเลย
<chuckles>
เขามาเล่าเองเขาได้ลูกค้าน่ะไปชุมพวงเขาก็เล่าว่าไม่เหมือน
ครับ อืม
แม่ค้าใส่ชาหรือเปล่าเขาบอก
ใช่
<laughs> กลับมากินอยู่นี่เหมือนเดิม
กินแล้วลูกค้าติดใจ
ชิมตัวนี้ดูครับนี่ตัวนี้ไส้หวานเป็นตัวที่
น้องเกณฑ์ชิมอยู่เอาเลยลองชิม
ชิมดูชิมดูคนละครึ่งนะอันนี้หวาน
ชิมเฉยๆชิมเฉยๆว่ามันเป็นยังไง
ไม่ใช่หวาน
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวดึงดูดลูกค้า
ใช่ หวานแซ่บ
หวานแซ่บ <laughs> ค้าหมดก่อน ค่ะ
น่ากินมากเลย
ชิ้นเล็กเป็นฮอทดอกเนี่ย2 ชิ้น 5 บาทอันเนี้ย2
อ๋อ
ชิ้น 5บาท
ครับ
เป็นฮอทดอกปูอัดก็ราคาเดียวกัน
มันจะไปใกล้ตรงนี้นะมันร้อนนะลูก
<laughs> มีพ่อเป็นอะไรยูทูบเบอร์เหรอ
ใช่มีพ่อเป็นยูทูบเบอร์
<laughs> โอ้
อร่อยไหมเอายกเพื่ออร่อยไหมเยี่ยม
<laughs> เยี่ยม ได้ค่านายหน้าไหมเนี่ยฮะ
อืม
เนาะ
ได้เยอะกว่าคนถ่ายอีก
<laughs> เยอะกว่าอีกไหม
กินเยอะกว่าคนถ่ายอีก
อ๋อเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นตัวไอ้แสดงเด้อ
ใช่ครับ อืม
<laughs>
ต้องคอยแสดงใช่ไหมรับบท
เพราะมันบีบไม่ค่อยออกเดี๋ยวเธอเอาไม้แย่ออกเนี่ยนะมันจะบอกหลายที่เราเดี๋ยว รถรูมันตัน ชอบใจ <laughs>
เรียบร้อย
ไปเล่นที่บ้านไหม
ชอบใจชอบใจ
เอากิน ครับ
กินอยู่นี่อร่อยอยู่นี่กลับถึงบ้านไม่อร่อย
ใช่
ถึงบ้านมัน
ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับผมพิกัดอยู่ที่อำเภอ ลำทะเมนชัยนะครับผมตลาดนัดคลองถมทุกวันพุธนะครับ แม่ค้าก็จะประจำการอยู่ที่นี่ วันอาทิตย์อยู่ที่หน้าอำเภอนะครับ นั่นแหละลูกค้ามาเรื่อยๆนะผมเอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผมสวัสดีครับ
ว่าไงจ๊ะ
เอาอันใหญ่
ใหญ่รวม
ลูกค้าก็มาอีกแล้วนะ
สองหวานหวานหนึ่งเนาะ
หวานหนึ่ง Yes ใช่แล้ว
สองหวานหนึ่ง ดึงใหญ่เลยดึงไปไหน ฮะ
น้ำโจนี่มีคนเอายัง
ดึงไปไหนยัง
เอา1 บาท
ยืนรอ
ค่ะค่ะค่ะ
อยู่กี่วินาทีหนึ่งสองสาม
มาอย่าพูด
<laughs>
เตรียม
เดี๋ยว
เตรียมวิ่ง
เตรียมวิ่ง นั่ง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 ก่อนครับ
ไม่มีตังค์
นั่งก่อน นี่มานั่งนี่ก็เริ่มมา นี่มานั่งนี่ครับ นั่งไหม ยืนกินก็ได้ เออ นั่งมันก็ได้ โอเค มามานั่งนั่ง เออ นั่นแหละโอเคเอามาสัมผัสเฉยๆ
สัมผัสแล้วก็จากไป
รอ รอให้ดีใจ
สัมผัสแล้วก็จากไป
นั่งนั่งเออ
ก็ให้คนบอกดีใจ อันใหญ่อันรวมเท่าไหร่รวมสองนะหวานหนึ่งเนาะ
จ้า
หวานหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมลงไข่อันนี้
อ๋อถ้ารวมมันต้องใส่ไข่
จ้า
ด้วย
จ้ะ ที่ของหมูหยองก็มี แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
มานั่งลูกนั่งนั่งค่ะนั่งค่ะนั่งค่ะ
รวมสองหวานหนึ่ง
เรียบร้อย